สอบเนี่ยถ้าเป็นข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ มันจะออกตรงตัวอาจจะมีการวิเคราะห์นิดหน่อยแต่ในเรื่องของบทกำหนดโทษหรือระยะเวลาในการทำงานตามระเบียบเนี่ยนะคะจะแม่นๆตรงๆเลย ดังนั้นเนี่ยมันจะได้เปรียบถ้าหากว่าเราได้ทำงานในส่วนของตรงนั้น โดยเฉพาะระเบียบที่ยากก็คือการเงินพัสดุ มันจะมีความลงลึกในรายละเอียดค่อนข้างมากนะคะ ถ้าใครที่ทำงานเหล่านี้ค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของการสอบ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำงานด้านนี้ถามว่าเราเรียนรู้ได้ไหม เรียนรู้ได้จากสถานที่ทำงานเราก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหน่วยงานเรามีการก่อสร้างมีการซ่อมแซม หรือมีการทำจัดซื้อจัดเราก็สามารถที่จะ เรียนรู้จากการทำงานตรงนั้นได้โดยตรง และมันจะเรียนรู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะบางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องอ่านทุกตัวอักษรนะคะ เราอาจจะถามเพื่อนร่วมงานเราก็ได้ มันจะได้ประสบการณ์ที่โดยตรงแล้วก็เกิดจากการสื่อสารที่เขาพูดให้เราเข้าใจเก็ตง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วเมื่อเรากลับไปอ่านตัวข้อกฎหมายเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจเร็วมากยิ่งขึ้น นี่คือข้อได้เปรียบที่เราสามารถทำได้เลย โดยที่เรายังไม่ได้เริ่มอ่านหนังสือจริงจัง แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง จากประสบการณ์ตรงของตัวเราด้วย และก็เพื่อนร่วมงานของเราด้วยนะคะ เนี่ยก็คือข้อดีอันดับแรกเลย แล้ววันนี้นะคะ คนที่สอบบรรจุได้ในรอบแรกก็พูดแบบนี้เช่นเดียวกัน